สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำคุกกี้กันค่ะ แต่ว่าเป็นคุกกี้โยเกิร์ตนะคะ ซึ่งทำง่ายมากๆ กรอบนอกนุ่มในอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ใช้ส่วนผสมน้อยแล้วก็ใช้เวลานวดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะอบในหม้ออบลมร้อนอีกเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 210 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 15 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะคนนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะเราก็จะนำเนยจืดนะคะ 100 กรัมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จะนวดนะคะ ส่วนผสมตัวเนยกับตัวแป้งเนี่ยให้เข้ากัน ใช้มือนะคะ ขยำจนกว่าเขาจะได้ลักษณะนี้ค่ะ นี่คือเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เวลาเราใช้มือขยำเนี่ย เขาก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ 100 กรัมใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ นวดจนกว่าเขาจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จะใช้เวลานวดไม่นานค่ะ 3-5 นาทีเท่านั้นเอง ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวแป้งของเราเนี่ย โดยการเอาแรปมาปิดไว้นะคะ ก็คือคลุมให้ชิดกับตัวแป้งเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำตัวแป้งของเราเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นอย่างต่ำนะคะ 1 ชั่วโมง วันนี้เราแช่ไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไป 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ โดยการใช้ที่ตัดแป้งเนี่ยตัดออกมา ส่วนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะนำไปแช่ในตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะคะ พอเราจะขึ้นรูปค่อยเอาออกมานะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปโดยการคลึงแป้งนะคะ ตบๆให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นก็จะรีดนะคะ ให้ตัวความหนาของแป้งเนี่ยประมาณสัก 1 มิลนะคะ ซึ่งไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากนะคะ ประมาณสัก 1 มิลเท่านั้นเองเนี่ยลักษณะนี้นะคะ ก็จะพยายามตบๆด้านข้างนะคะ ให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมมากที่สุดละกัน จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัวที่ตัดแป้งเนี่ยพับนะคะ ด้านล่างขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆม้วนนะคะ ตัวแป้งเนี่ยขึ้นมาให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ จนสุดปลายแป้งเลยนะ จากนั้นก็จะคลึงแป้งค่ะ ให้มีความยาวนะคะ ประมาณ 33 เซนติเมตรนะ กะกะเอาก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาวัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดตัวคุกกี้ของเราเนี่ยขนาดประมาณ 3 เซนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่วัดเรียบร้อยแล้วก็ทำการตัดได้เลยค่ะ ใช้ที่ตัดแป้งตัดให้เขาแยกจากกันแบบนี้นะคะ พอเราตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเตรียมน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลปกติน้ำตาลทรายนี่นะคะ แล้วก็นำตัวคุกกี้เนี่ยลงไปคลุกตัวน้ำตาลทรายค่ะ ให้ทั่วเลยนะ แล้วก็นำมาวางเรียงไว้บนพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาคลุกก็คลุกสักด้านละ2 ครั้งประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราคลุกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะนำเขาไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ เราจะใช้ตะแกรงสูงในการอบนะคะสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ไฟที่เราใช้เนี่ยคือ 200 องศา เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ แต่ว่าเราตั้งไว้ 25 เนาะ ให้เราคอยมาดูนะคะ จริงๆเราใช้แค่ 20 ค่ะ สำหรับคนที่มีเตาอบนะคะ ใช้ไฟ 220 15 นาทีค่ะ 15-18 นาทีเนาะ แต่ว่าเราใช้หม้ออบลมร้อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับด้านนะคะ แล้วก็อบไฟเท่าเดิมอีก 10 นาทีค่ะ ผ่านไป 10 นาทีตอนนี้ตัวคุกกี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะนำตัวคุกกี้ของเราเนี่ยออกไปพักให้เขาเย็นตัวแล้วก็เย็นสนิทลงเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเย็นสนิทตัวลงแล้ว ก็จะได้คุกกี้แบบนี้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานเลย หรือว่าใครจะทำเป็นของฝากนะคะ ใส่กล่องสวยๆนะคะ หรือว่าเป็นกระปุกใสๆ ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ